อืมอืมนางเสดิร์ด อภัยนานาปลุกนางก่อน สำบายดีพี่น้องสำบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ยานาง นางไปใส่มาเหมือนนี่ นางไปเจ็บยามาจะเข็มลูกจะเข็ม จะเข็มลูก จะเข็มยกมือยกมือยกมือจะเข็มเบิ่งเบิ่งยกเป็นบ่เบิ่งเบิ่ง จะเข็มจะเข็ม สามเข็มอ้อย ซักหยังกระโดดแท้ซักหาลูกคนละแท้
คุณหมอชักให้ ชักไข่มุกคุณหมอ
ก็เลยเอายาแก้ปวดมาให้
ชักไข่มุกคุณหมอ น้องเนมเนาะ
ทีมสำลีเบิ้งค่ะขาขาสองเบื้อง แต่แขนเบื้องขวาห้ามมือเบื้องห้ามเปื้อนนะอย่าบายน้อง สามเข็มพี่น้องมีมี นี่ มียายังแน่ยากันโรค ยาเฮดหำ
หนักหนาว
หมอเขาบอกคือเขาหักลืม ไปมาแล้วพี่น้องเอ้ย นางสิหายนางสิงอแงบ่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิได้คีบลงให้ส้มอยู่บ่ อยู่บ่ ฟันแก้มบ่พี่น้อง ฟันแก้มบ่ ฟันแก้มเลยบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งฟันแก้มเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จู
เบิ่งเบิ่งแม่ใส่บอมให้เนาะแม่ใส่บอมให้เนาะ
กล้ามก็ จูกล้ามก็
อย่ามาโสได้เจ้านะ
จูกล้าม
ปากกระเปื้อนเมื่อกระเปื้อนนะหยุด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 แล้วจังจูบ <laughs> ลิ้นเปื้อนภาษีมาจูบน้องมึงในน้องนี่เอ้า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 บ่พังบัดนี้เอ้าจูบจูบพาจูบแล้วพาไป อืมไปบัดนี้ บ่จูบกูบ่แล้วหมามึงเอ้ย มาเอ้ย มาหน่อยเอ้ยอยู่ซื่อๆลูกอยู่เที่ยงๆนางหากระเด็นอันนี้ได้นี่ปกตินางมีแต่จังแข้งแล้วนี่ได้นางเจ็บแขนบ่ให้นางแข้งหรอกนางเจ็บแขน เจ็บแขนเจ็บขาเด้อลูกเด้อแล้วนอนหงายไปก่อนเด้อลูกเด้อบ่แข้งเด้อ เจ็บแขน
ถือ ใจ
เจ็บขากับสองขาพอแห้งเลย
ถือถือถือใจใจ
อืมอายอายพี่บ้าเอ้ยอายพี่บ้าเอ้ย
อืมถือใจ
บ่เห็นแต่หึงบ่พี่น้อง บ่เห็นแต่หึงมันก็หนาในขึ้นกว่าเก่า ใส่เบิ่งลูกเบิ่งบอนสักยาเบิ่ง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 ใส่ขาใส่ขาขาอยู่ข้างพุ่นลูกอ้าวหามันเหี่ยของน้องนะ เฮ็ดหยังอะนะเก็บข้าวให้น้องเดี๋ยวนี้
โอเคผมตาย
เก็บข้าวให้น้องเด้อเด้อ
เก็บปะเบิด
เก็บให้มันเบิดเด้อ
อืม
นี่เด้อนี่เด้อนี่นี่ นี่นี่นี่ อุ้ย ใส่แขนเด้อลูกแขนเด้อ แขนเด้อ ซักยากันโรคพี่น้อง ซักยากันโรคแล้วก็ยาให้คิงอุ่นแล้วก็จักยายังอีกนะหมอเขาเว้าอยู่บ่จื้อเขาบอกอยู่ ลูกก็มีแต่หาย แจ่นแจ่นแจ่นเพื่อสิได้เข็มหนึ่ง ซักแขนก่อน ซักแขนแล้วนางก็หาย หายแล้วมาขาบัดนี้เข็มที่สามแม่หมูจัก บ่จะจับขาหายก่อนแหละ เข็มที่สามบ่จะจับขานางนางก็หายก่อนพี่น้องเอ้ยนางหู้เลย รู้จักไว้อีหยังคือหยังนี่อืม หมาหน่อยเอ้ย หมาหน่อยเอ้ย อืม อืม ขี่เป็นหมอใส่ ตอนไป
ให้ง่ายหัวเบิด
เก็บให้น้องเฮ็ดหยังแนวนี้อันนี้ลูก อ้ายเอ้ย เก็บลูกเก็บเก็บบักหามคนหูโอ้ยบักหามคนเก่ง
ให้เก็บถอยแล้ว
เออเก็บเก็บ ใส่ลูกใส่ใส่ใส่พอคนโทรมาพี่น้อง พอคนโทรมาพอคนโทรมาอืมอืม อืมยกขาบกขึ้นเลยปกตินางสิดิ้นเดวเดวเดว นางยกขาบกขึ้นเลย ยกขาบกขึ้นเลยบ่ลูกบ่ พ้นกระลิ้นเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยตึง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  ฝนกระตก ฝนกระตก หัวเทียงเทียงลูกหัวเทียงเทียง หัวเทียงเทียง อ่านอนแคมก็ได้เฮิงเติบแล้วเจ็บขาแล้วลูกข่อยสามเข็มแขนขวาเข็มหนึ่ง ขาสองเบื้องเลยพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย มือแรงอีแม่สิได้นอนอยู่บ่อีลอยสิบ่หายบ่ลูกหืม อืมไปซักยามาผัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปบ่ลูกว่า อ๋อนั่นไหมลูกอ๋อน้ำป้านะไหมเอออ๋อน้ำป้าลงเลยลงว่ากันมาเดียวพี่น้อง อ๋อน้ำแม่นะแม่ลูก อ๋อน้ำแม่นะแม่ อ๋อน้ำแม่นะแม่ ฝนตกแบบสิอีลอยสิได้อาบน้ำบ่เด้โอ้ยแมงวันแมงวัน ฝนตกแล้วลูกฝนตกแล้วฝนตกแล้วอืมแก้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 ม
แต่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 
ยกขาบกขึ้นพี่น้องเอ้ยปกติสิดิ้นเดวเดวเดวโอ้ ยกขาบกขึ้นเลยใส่แขนนะลูกใส่แขนนะแขนเด้อู้ได้แขนกะ อืม แพงลูกแพงแพงแพงสั่งเด้สั่งเด้ สั่งเด้ เห็ดยังไงเห็ดยัง ฝนกระตกฝนกระตก
ไม่ใจ
โอ้ยเหลือม ห้องเพลง
ใจใจใจ
เครื่องระยุงอยู่
เออดูก็ก็เออ
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนฝนตกผัดฮ้อนอันนี้โอ้ ฝนตกผัดฮ้อนเนาะแม่ ฮ้อนผัดฮ้อนเหนียวเหนียว ยืนนั่นไม่เรียบถาเด้อ นั่นไม่เรียบถาเด้อ ไม่เรียบก็เมื่อยอีกแล้วไม่เรียบก็เมื่อยอีกแล้ว ตาดำดำ ซบนี่น้อยนี่ซบนี่น้อยนี่ขึ้นดิซบน้อยนี่ซบน้อยนี่ซบน้อยนี่ซบมันน้อยนี่ อืม ผู้ปกตินางสิดิ้นแดวๆตะกะบาบเลยยกขาบ่ขึ้นบ่ลูกบ่ ยกขาบ่ขึ้นเลยบ่ลูกบ่ บ่ลูกบ่อืม อืม เบิ่งเจสซี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเจสซี่นี่แหละมื้อนี้นะ บ่ได้ไปใส่ดอกบ่ได้เฮ็ดหนังดอก อ้า บ่นอนอีกบ่ลูกบ่นอนอีกโอ้นางบ่นอนอีก บ่นอนอีกติลูกเบิ่งมือนี่เบิ่ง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  กำยังกระดอแทะ ใส่ลูกชายอืม อืมตาดำดำภายนะฮึ ตาดำดำภายนะฮึหืออืม ว่าน้ำแม่นะแม่ ว่านะแม่ลูกว่าน้ำอีแม่นะแม่ ว่าน้ำอีแม่ในกลัวโอ้แมงวันกันหลายหามเอ้ย หาม ไผว่าสิเขาไปเอามุงมาให้น้องนี่ว่า ไม่เรียบบ่เนาะ เราใส่เด็ก ไผว่าสิเขาเอามุงมาให้ร้อยนี่ว่า ใส่ลุงแฮนบ่ ใส่ไผเด้ นี่ว่ามุงสิย่างมาเองบ่เนาะ บ่เบิ่งแน่มังกรมุงสิย่างมาเองมาจักนี่ เอา เอาออกมาเอาออกมาใส่บังคับมาแล้ว ภาษาเด็กน้อยพี่น้อง อืม อืมอ๋อก็อ๋อบ่ดังสับลุก สีผิวหน้าก็เปลี่ยน ใหญ่มากแล้วก็ดำเข่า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 ดำกระยาเนาะลูกเนาะพ่อแม่ดำเนาะดำกระยาเนาะ อืม ดำกระยา ดำ ดำดำดีสีไม่ตกเนาะลูกเนาะ เว้าไทยก็ได้เป็นไร มันมันเก่งๆพี่น้องค่ะบ่เคยเว้า เอาเอาลูกกู ลูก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  <laughs> มุงน้องเปื้อนเบิดมาป่าเสร็จมุงน้องมา หลุดหลุดแก่มุงโอ้ย
ไปไปแบบนี้
เออเออเออมามาเออมามาโอ้ย คันบ่ใส่เธอกับบ่แล้วเด้อคนอื่นเอามาบ่ได้พี่น้องคันบ่เธอ อุปกรณ์เครื่องน้องนี่ว่าแต่เอาน้องเขาเอาน้องออกนี่เธอเก็บให้เรียบเรียบร้อยเบิดเลยมาเดียวเดี๋ยวย้อนดู สั่งหยังได้เบิด อ้าวผลมาแห้งละฮะ
นี่
ตอนไปบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ข้าอุ้มนาง นางก็หายจันจันใช้ลูกใช้ใช้ลูก ลูกเอ้ยลูกเอ้ย ลูกตัวดำดำนี่นะ กะดีดำคือแม่คือพ่อนี่แล้ว โอ้ยกี่ชบกี่ชบกี่ชบ กี่ชบกี่ชบกี่ชบ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ผู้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 กระตุนกระตูนางนางกินหลายหลายพี่น้องเอ้ย เรื่องกินนมน่ะนางกินหลายหลายเลียรอ โอ้ย ดูตลอดดูดพอดูดเหิง กินเหิงกินยม กินหลาย แม่นี่โอ้ย ขนาดลูกกินนมนั่น ลักสมง ซาสุดคือสามสิบนาทีพี่น้อง บ่ฮู้ว่านางกินทำไม กินแบบใดกินหลายหลายกินเฮิงเฮิงดูดเจ้าอยู่นี่แล้ว ดูดอยู่นี่แหละ เพื่อสิอิ่มเพื่อสิแล้ว เพื่อสิรับ นี่ก็กินนมแล้วนี่นะผักกินนมบักเฮิงเฮิงหนึ่งนี่ บายบายลูกบายบายแม่ไปลงคลิปเด้ออยู่ได้ไม่เรียบเด้อเราอย่าหายนะลูกเด้อ อืมว่าละกะ นอนกลางคืนนะ อัน แขนนางนี่สิเปียกสิสุ่มพี่น้อง สิสุ่มเป็นเหือออกแต่แข้งนางนี่ธรรมดา บ่มีเหือมีหยังแต่ในแขนเพิ่นนี่มันจะคือห่อนบ่ เฮากับเปิดพัดลมสิไกลๆคันมันเปิดพัดลมหลายก็ยันปอดขึ้น อืมอืม นี่แหละเป็นเหือออกในแขนนี่เออว่ะ เฮาก็วีเอาเฮาบ่ได้คอยใส่พัดลมบ่ได้ยัน ปอดลูกขึ้นพี่น้อง ที่ใดก็ตามนะพี่น้องเด้อมื้อนี้คันบ่มีหยังให้เบิ่งให้ชมก็ อืมขอโทษขออภัยหลายๆลูกโดนมาสามเข็ม เลยบ่ได้ทำอะไรเลยนะลูกเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย สิบสองมึงของกินจะสิมีหยังเห็ดกินมื้อนี้ ซื้อซีนหมูออกมา สั่งซีนหมูเขาเจ้า จักสิเฮ็ดอะไรกินเราเบิ่งเราชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย